เขาควรจะต้องภูมิใจในตัวหนู
โอ้ยจะไม่ให้พี่ณเดชน์ภูมิใจได้ไง ก็หวานใจ เอ้ยนางเอกคนสนิทสนิท Yaya Urassaya ติดโผ1ใน 11 สาวแฟชั่นนิสต้ารุ่นใหม่มาแรง ที่น่าจับตามองสุดๆ จากการจัดอันดับของนิตยสาร Elle ประเทศออสเตรเลีย หลังจากญาญ่าได้รับเชิญให้ไปนั่ง front row ดูแฟชั่นโชว์แบรนด์หรูหลุยส์วิตตองที่แดนประดิษฐ์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ก็รู้สึกดีค่ะหนูไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะ คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็หนูเองก็ช็อกเหมือนกันว่า อ๋อ really cool thank you อะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ภูมิใจในตัวเอง <laughs> เป็นคนไทยคนเดียว
ทั้งสวยทั้งเก่งแถมน่ารักเบอร์เนี้ยญาญ่าเลยมีโปรเจกต์อินเตอร์พุ่งเข้าใส่แบบรัวๆ ปลายเดือนนี้ก็เตรียมบินไปต่างประเทศอีกรอบ แต่จะเป็นประเทศไหนและงานอะไร เจ้าตัวขออุบไว้ก่อนค่ะ